สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนเพื่อนนิสิตทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวประภาทิพย์เพชรเมือง รหัสนิสิต หกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง
ดิฉันนางสาวณัสรินทร์ สันอิ รหัสนิสิต หกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสี่ ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องการหาตำแหน่งโดยใช้เครื่องมือ GNSS รับสัญญาณดาวเทียม GNSS คือระบบนำทางด้วยดาวเทียมโดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นตัวรับสัญญาณเพื่อประมวลผลเชิงตำแหน่งณจุดที่อุปกรณ์รับสัญญาณตั้งอยู่ในระบบ GNSS ประกอบด้วย จี พี เอส ซึ่งเป็นดาวเทียมระบบแรกของโลกที่ออกแบบโดยสหรัฐอเมริกา มีดาวเทียมทั่วโลกทั้งหมด ยี่สิบแปด ดวง โกโกเนส เป็นระบบดาวเทียมของรัสเซีย มีดาวเทียมทั่วโลกทั้งหมด ยี่สิบสี่ ดวง และกาลิเลโอ เป็นระบบดาวเทียมของสหภาพยุโรป ซึ่งทั้งระบบจะมีดาวเทียมทั่วโลกทั้งหมด สามสิบ ดวงภายในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อหาค่าตำแหน่งด้วยเครื่องมือ GNSS และหาค่าความเบี่ยงเบนของตำแหน่ง สอง เพื่อฝึกใช้เครื่องมือ GNSS และโปรแกรม UCenter สาม เพื่อฝึกประสบการณ์ในการลงสนาม
อุปกรณ์และโปรแกรมที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ มีโต๊ะสำหรับตั้งอุปกรณ์ โน้ตบุ๊ก เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมค่ะ
โปรแกรมที่ใช้นะคะ โปรแกรม UCenter วี หนึ่งเก้าจุดศูนย์หนึ่ง โปรแกรม Excel โปรแกรม ArcMap สิบจุดแปด ค่ะ
ตำแหน่งที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูลด้วยเครื่องมือ GNSS นะคะ จุดที่หนึ่ง อยู่ที่หน้าหอสมุด จุดที่สอง หลังหอพักปริชาติสาม จุดที่สาม หน้าป้ายคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ เวลาในการเก็บข้อมูลนะคะ ใช้เวลา สามสิบ นาทีสำหรับหนึ่งตำแหน่งค่ะ
จุดที่หนึ่งนะคะ หน้าหอสมุด ยู ที เอ็ม โซน สี่สิบเจ็ด Datum ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ X เท่ากับ หกเจ็ดเจ็ดแปดสองห้าจุดเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด Y เท่ากับ เจ็ดเก้าสองศูนย์เก้าศูนย์จุดเจ็ดสามสี่สี่ศูนย์สอง Z เท่ากับ สามศูนย์จุดสามสี่หนึ่งเจ็ดห้าสาม ลองจิจูดเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งหกสามหนึ่ง ลองจิจูดเท่ากับ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดหกหนึ่งศูนย์สามห้าห้า ดีค่า deviation x เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหกสาม y เท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองจุดสามสองสอง z เท่ากับ สี่จุดสองหกแปด ค่า h drop เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสามห้าสี่ศูนย์แปดหก p drop เท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ดหกสามเจ็ดสี่สี่สาม v drop เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่สามศูนย์เก้าศูนย์หกสามเก้า
จุดสองหลังหอพักปริชาตินะคะ ยู ที เอ็ม โซน สี่สิบเจ็ด Datum ดับเบิลยู จี เอส แปดสี่ ค่า x หกเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดศูนย์จุดศูนย์เก้าสามสามแปดหก ค่า y เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าหกห้าจุดเจ็ดแปดหกสี่ศูนย์หก ค่า z หนึ่งเก้าจุดเก้าศูนย์สามเก้าเจ็ดสี่ ละติจูด เจ็ดจุดหกหนึ่งเก้าหกสอง ลองจิจูด หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดหกหนึ่งสองห้าหกสาม ค่า deviation ค่า x หนึ่งจุดเจ็ดสองแปด ค่า y สี่จุดสี่สี่เจ็ด ค่า z หนึ่งจุดห้าหกศูนย์ h dog ศูนย์จุดแปดเก้าสี่เก้าหกหกแปดแปดเจ็ด p dog หนึ่งจุดหกเก้าแปดสองเจ็ดแปดหนึ่งสี่หก v dog หนึ่งจุดสี่ห้าเก้าเก้าสามสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ
จุดที่ สาม หน้าป้ายคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ยู ที เอ็ม โซน สี่สิบเจ็ด Datum ดับเบิลยู จี เอส แปดสี่ ค่า x เท่ากับ หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกจุดศูนย์เจ็ดหกศูนย์สองห้า ค่า y เท่ากับ เจ็ดเก้าหนึ่งแปดแปดเก้าจุดเจ็ดเจ็ดเก้าสองหกห้า ค่า z เท่ากับ สามสองจุดศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด ค่าละติจูดเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งหกหนึ่งสองแปดหก ค่าลองจิจูดเท่ากับ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดหกศูนย์เก้าสามห้าหก ค่า deviation เท่ากับ x เท่ากับ สองจุดสามเก้าสอง y เท่ากับ แปดหนึ่งหนึ่งสอง z เท่ากับ ห้าจุดหกสามห้า ค่า h dog เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หกสามห้าสี่ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง p dog เท่ากับ สองจุดศูนย์สามสี่เจ็ดแปดสองหกศูนย์เก้า ค่า v dog เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสองเก้าเจ็ดหกห้าแปดแปดหก
ค่ะ นี่ก็คือค่าสรุปของ deviation นะคะ จะเห็นได้ว่าค่าที่เยอะที่สุดก็คือค่า ดี อาร์ เอ็ม เอส นะคะ จะอยู่ที่ แปดจุดหกศูนย์สี่ นะคะ น้อยที่สุดก็คือค่า x นะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสองสองเจ็ด ค่ะ
สรุปนะคะจากการที่เก็บค่าตำแหน่งทั้ง สาม ตำแหน่งทำให้เห็นว่าค่าจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งในส่วนของสัญญาณรบกวนต่างๆ เช่น พื้นที่โดยรอบมีตัวอาคารบดบัง สภาพอากาศ เสาสัญญาณ และสัญญาณจากโทรศัพท์ ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ